ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่พรชนกเล่าให้ฟังนะคะ สวัสดีค่ะท่านผู้ฟังที่รักคะมาพบกันอีกแล้วนะคะกับ แอดมินพรชนกเนาะแล้วก็นิยายเรื่อง หัวใจของนายอันตรายตอนนี้ก็นำเสนอเป็นตอนจบแล้วนะคะเรื่องราวจะสนุกสนานมากน้อยแค่ไหน เรามาติดตามรับฟังกันได้เลยค่ะ ขณะที่ทุกคนกำลังวุ่นวายอยู่นั้นเสียงโทรศัพท์มือถือของเตชินก็ดังขึ้น และพบว่าเป็นเบอร์แปลกที่เขาไม่คุ้นเคย ชายหนุ่มจึงตัดสินใจกดรับสายทันที สวัสดีครับคุณชิน เสียงทักทายจากปลายสายนั้น เตชินจำได้ดี ดวงตาคมฉายแววดุดันเมื่อรู้ว่าใครคือเจ้าของเสียง คงตกใจสินะครับ <laughs> คราวนี้สองพ่อลูกเริ่มจะอยากพูดคุยกับผมหรือยังครับ ต้องการอะไร <laughs> กูก็แค่อยากสั่งสอนเด็กเมื่อวานซืนอย่างพวกมึงสองพ่อลูก ให้รู้จักเด็กรู้จักผู้ใหญ่ซะบ้าง เป็นไงบ้างวะ ของรักของหวงของพวกมึงสองคนหายไป กูถามว่ามึงต้องการอะไร น้ำเสียงนิ่งๆเอ่ยขึ้นช้าๆชัดๆกูต้องการของที่มึงเอากลับไปวันนั้น <laughs> อยากได้ของของคนอื่นขนาดนั้นเลยเหรอ ไม่มีปัญญาจ่ายแต่กลับอยากได้จนตัวสั่น มันไม่ง่ายไปหน่อยเหรอ มึงไม่ต้องมาพูดมาก เอาของมาให้กูคืนนี้ที่โรงงาน และถ้าของไม่ครบ อีนางคนนี้จะต้องรับผิดชอบ ถ้าคนของกูมีรอยแม้แต่นิดเดียว มึงจบเห่แน่ เตชินกล่าวเสียงเข้มก่อนจะกดวางสายไป เจ้าเต้ ไปเตรียมคนของเราให้พร้อมเช็คของให้เรียบร้อย ส่วนแกไอ้นนท์ไปจัดการติดต่อผู้กองเอกภพ และสั่งให้คนของเราที่อังกฤษเตรียมตัวให้พร้อม เตวิทและอานนท์ต่างพยักหน้ารับพร้อมกัน ก่อนจะแยกย้ายกันไปทำตามหน้าที่ของตัวเอง รถยนต์ห้าคันเคลื่อนตัวมาจอดยังหน้าโรงงาน ที่มีคนเฝ้าอยู่ภายในนับสิบคน วิ่งกรูเข้ามาล้อมรถไว้ ก่อนที่เตชินและเตวิทจะเดินลงจากรถ โดยมุ่งหน้าเข้าไปยังด้านในโรงงาน พร้อมกับลูกน้องอีกสามคน ที่ในมือถือกระเป๋า บรรจุของที่ทวยเทพอยากได้นักหนา มากันแล้วเหรอครับ เร็วกว่าที่ผมคิดไว้อีกนะครับเนี่ย ทวยเทพที่นั่งรออยู่บนโซฟาก็เอ่ยทักทาย ทันทีที่เตชินและลูกชายก้าวขาเข้ามาก่อนที่ประตูจะปิดลง เชิญนั่งก่อนสิครับ ชายหนุ่มจึงเดินเข้าไปนั่งพร้อมลูกชาย โดยมีลูกน้องยืนอยู่ด้านหลัง คนของกูอยู่ไหน ใจเย็นๆสิครับคุณชิน ปกติผมว่าผมเห็นคุณใจเย็นจะตาย กูถามว่าคนของกูอยู่ไหน หรือว่ามึงอยากได้ของช้า ถ้ามึงยืดเวลา กูรับรองว่าตำรวจจะมาที่นี่ในอีกไม่ช้า เพราะมึงก็รู้ ว่าเธอคือลูกของใคร ทวยเทพชะงักไปทันที และคำพูดของเตชินทำให้สติของเขากลับมา ไปเอาตัวมันออกมา จากนั้นไม่นาน ชายฉกรรจ์หนึ่งคนก็ดึงหญิงสาวออกมาจากห้องทางด้านหลัง สภาพของนิษฐายังคงเป็นปกติดีทุกอย่าง ไม่ได้รับบาดเจ็บอะไร แต่ดวงตานั้นกลับแดงก่ำ เพราะผ่านการร้องไห้มาไม่นานนี้ ซึ่งเมื่อเตชินเห็นหญิงสาว ดวงตาคมฉายแวววูบไหวทันที ก่อนจะรีบหันไปมองทวยเทพด้วยสายตาอ่านยาก เอาของมา สิ้นเสียงคำสั่งของเตชิน เหล่าลูกน้องก็นำของมาวางตรงหน้าทวยเทพ ก่อนจะเปิดกระเป๋าออก เผยให้เห็นอาวุธมากมายหลายรูปแบบ ตามที่ชายวัยกลางคนอยากได้ ทวยเทพมองของในกระเป๋า ด้วยสายตาลุกวาวอย่างตื่นเต้น ก่อนที่กระเป๋าจะถูกปิดลง แล้วดึงกลับไปที่เดิม เอาคนของกูมาก่อน ไม่ได้ เอาของยื่นมาพร้อมกัน ยื่นหนูยื่นแมว จากนั้นเตชินจึงส่งสัญญาณให้นิษฐาพุ่งตัวออกมา ในขณะที่เตวิทกำลังยื่นกระเป๋าส่งไปให้ทวยเทพ และเตชินก็กำลังยื่นมือไปจับนิษฐาอยู่นั้น เสียงเปิดประตูก็ดังขึ้น พร้อมกับชายฉกรรจ์คนหนึ่งวิ่งหน้าตื่นเข้ามา นายครับ ตำรวจบุกเข้ามาแล้วครับนาย ซึ่งเป็นจังหวะที่ทวยเทพเผลอไป นิษฐาจึงได้โอกาส แล้วรีบพุ่งตัวเข้าหาเตชินทันที ด้านเตวิทก็รีบชักกระเป๋ากลับมาเช่นกัน ก่อนที่ปลายกระบอกปืนของเตวิทจะจ่อไปที่ศีรษะของทวยเทพด้วยความรวดเร็ว รวมถึงลูกสมุนของเขาด้วยเช่นกัน มึงคิดว่าตัวเองเก๋าเกมมากสินะไอ้แก่ หน้าโง่อย่างมึงอ่ะ จับทางได้แป๊บเดียว เฮ้ย มาเอาของไปเก็บ เตวิทส่งกระเป๋าสินค้าให้ลูกน้อง เอากลับไปเก็บ พร้อมกับพาสมุนของทวยเทพ ออกไปด้วยเช่นกัน ทำให้เหลือเพียงทวยเทพ เตชิน นิษฐาและเตวิทเท่านั้น เอาจริง กูฆ่ามึงตอนนี้ก็ยังได้ แต่มึงยังถือว่าโชคช่วย เพราะคนของกูยืนอยู่ตรงนี้ และเรื่องที่มึงย้ายลูกเมียไปอยู่ที่เมืองอื่น ก็อย่าคิดว่ากูจะไม่รู้นะ กูบอกแล้วไง คนอย่างมึงอ่ะ อ่านง่ายจะตายไป ต่อไปนี้ มึงก็ไปนอนโง่อยู่ในคุกก็แล้วกัน ส่วนลูกกับเมียมึง กูจะปล่อยไป เพราะถือว่าเขาไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องกับเรื่องนี้ แล้วมึงก็จำใส่หัวของมึงเอาไว้ ว่าทุกอย่างของมึงที่พังลงในวันนี้ ก็เป็นเพราะตัวมึงเอง คนของใครใครก็รัก ขนาดคนของมึง มึงยังกลัวว่าเขาจะเป็นอันตรายเลย เตชินร่ายยาวด้วยสายตาดุดัน น้ำเสียงเต็มไปด้วยความแข็งกร้าว ซึ่งทำให้ทวยเทพหวาดกลัวไม่น้อย ด้านของนิษฐาก็ได้แต่ยืนกอดชายหนุ่มพลางลูบหลังปลอบเพื่อให้เขาใจเย็นลง ไม่นานนัก เจ้าหน้าที่ตำรวจก็กรูเข้ามา ซึ่งนำโดยผู้กองเอกภพและอานนท์ จากนั้นเจ้าหน้าที่ก็เก็บหลักฐานเคลียร์สถานที่ต่อ เตชินจึงได้พานิษฐาออกมาสูดอากาศข้างนอกแทน โดยปล่อยให้เตวิทและอานนท์จัดการต่อ ขอโทษนะ ขอโทษ ที่ทำให้ต้องมาเจอเรื่องแบบนี้ ทีนี้เธอพอจะเข้าใจในสิ่งที่พ่อของเธอเตือนหรือยัง ชายหนุ่มพูดด้วยน้ำเสียงทุ้ม พร้อมกับมือหนา ยกขึ้นมาลูบแก้มเนียนของเธออย่างปลอบใจ ซึ่งนิษฐาก็พยักหน้ารับทันที แต่ไม่เป็นไรหรอกค่ะ ถือซะว่าเป็นประสบการณ์ชีวิต เป็นการเรียนรู้อีกวิธีหนึ่ง นิษฐาส่งยิ้มกว้างไปให้อย่างปลอบใจคนตรงหน้า แต่ฉันอยากจะขอให้คุณเอาเรื่องนี้กลับไปคิดทบทวนบางอย่างได้ไหม เตชินพยักหน้ารับแทนคำตอบ คุณคิดว่าคุณจะเลิกได้ไหม กับอาชีพที่เสี่ยงอันตรายแบบนี้ วันนี้ฉันอาจจะโชคดีที่รอดมาได้ แต่ถ้าวันข้างหน้า คนที่โดนกลายเป็นน้องเต้ล่ะ คุณจะทนไหวเหรอ มันมีอาชีพอีกตั้งมากมาย ที่ไม่ต้องเสี่ยงอันตรายเช่นนี้ เอากลับไปคิดดูได้ไหมคะ เตชินสบตาเธอนิ่ง พร้อมกับพยักหน้ารับ ก่อนจะดึงเธอ เข้าไปกอด และกดจูบลงบนศีรษะของเธออย่างรักใคร่ หนึ่งสัปดาห์ผ่านไป เรื่องราวทุกอย่างผ่านพ้นไป ทวยเทพโดนจับในหลายข้อหา แต่เรื่องราวที่เกิดขึ้นนั้น กลับเงียบกริบด้วยฝีมือของอานนท์ ทำให้การนำเสนอข่าวนั้นมีเพียงเรื่องการบุกจับแก๊งค้ายารายใหญ่ ของประเทศเท่านั้น ทำให้จนถึงตอนนี้ครอบครัวของนิถาก็ยังไม่รู้เรื่องราวที่เกิดขึ้น ซึ่งเป็นเธอเองที่ขอให้ชายหนุ่มปิดบังเรื่องนี้ เพราะไม่อยากให้ทุกคนต้องเป็นห่วง และหลังจากวันนั้น เตชินจึงส่งคนมาดูแลนิถาและครอบครัวของเธออยู่ห่างๆ และวันนี้ก็เป็นครั้งแรกของเตชิน ที่เข้ามาในบ้านของนิถา ในฐานะคนรักของเธอ และจะได้พูดคุยกับชวิต และยานินผู้เป็นพ่อแม่ของเธออย่างจริงจัง ซึ่งนั่นก็สร้างความประหม่าให้เขาไม่น้อย แต่ก็ยังดีที่ได้เตวิทมาช่วยคลี่คลายสถานการณ์บ้าง ที่ผมมาในวันนี้ก็เพื่อมาแสดงความจริงใจ ว่าที่ผมคบกับลูกสาวของพวกท่านทั้งสองคนนั้น เป็นเรื่องของความรัก ความรู้สึกจริงๆ ไม่ใช่การหลอกลวงอย่างที่ใครๆคิด และผมก็สัญญาว่า ผมจะดูแลเธอให้ดี จะปกป้องเธอจากอันตรายรอบตัว จะรักและสนับสนุนเธอในทุกๆด้านแบบนี้ตลอดไป เตชินเอ่ย ด้วยน้ำเสียงหนักแน่น อย่างที่ไม่เคยทำมาก่อน ใบหน้าเต็มไปด้วยความจริงใจ เพื่อสร้างความมั่นใจให้กับพ่อแม่ของเธอ ว่าเขาสามารถดูแลลูกสาวของท่านทั้งสองได้ ได้ยินอย่างนี้แม่ก็สบายใจค่ะ หวังว่าคุณชินจะทำได้อย่างที่สัญญาไว้นะคะ เตชินพยักหน้ารับแทนคำตอบ แล้วคุณตาล่ะครับ จะไม่พูดอะไรหน่อยเหรอ คุณตาไม่อยากได้ผมเป็นหลานชายหรอครับ เตวิทที่เห็นชวิตนั่งนิ่ง ไม่พูดไม่จา ชายหนุ่มจึงนึกสนุกขึ้นมาได้ เลยถามออกไปด้วยน้ำเสียงหยอกเย้า พร้อมกับใบหน้าออดอ้อน ซึ่งสร้างเสียงหัวเราะให้กับทุกคนได้เป็นอย่างดี ไอเด็กกะล่อน ชวิตหันไปทำปาก โดยที่ไม่พูดออกเสียง ทำให้ชายหนุ่มหลุดขำออกมาอย่างห้ามไม่ได้ ฉันขอถามอะไรก่อน ก่อนที่ฉันจะตัดสินใจ เรื่องอะไรครับ ก็ไอเด็กกะล่อนนี่ไง แม่ของเขาจะไม่กลับมาทำร้ายลูกสาวของฉันใช่ไหม เธอไม่ใช่คนแบบนั้นครับ และเธอก็คงมาทำร้ายใครไม่ได้หรอก เพราะเธอเสียชีวิตไปตั้งแต่เจ้าเต้ ลืมตาดูโลกแล้วครับ ชวิตชะงักไปทันที ด้านภรรยาของเขาก็มีสีหน้าตกใจไม่ต่างจากทุกๆคน แล้วที่เขาพูดกันว่า คุณเก็บแม่ของเขาไว้ที่ต่างประเทศล่ะ ไม่เป็นความจริงครับ ใบเตยคือเพื่อนสนิทเพียงคนเดียวของผมในวัยเด็ก เธอเป็นเด็กที่แม่เก็บมาเลี้ยง โดยให้แม่บ้านคอยดูแลเลี้ยงดู จนวันหนึ่งแม่ก็มารู้ความจริง ว่าเธอโดนคนสวนข่มขืน และข่มขู่มานานเกือบสองเดือน ซึ่งเมื่อพ่อทราบเรื่องก็ได้จับตัวเขาส่งตำรวจ และเพียงไม่นาน ท่านทั้งสองก็รู้มาอีกว่า ใบเตยตั้งครรภ์ เตชินหยุดชะงัก แล้วหันไปมองลูกชายที่นั่งนิ่ง ด้วยสีหน้ายากจะคาดเดา และเมื่อคลอดลูกออกมาแล้ว เธอก็เสียชีวิตทันที โดยที่ยังไม่ทันได้เห็นหน้าลูก ทำให้พ่อกับแม่จึงเลี้ยงดูเด็กคนนั้นให้ดีที่สุด มอบความรักความอบอุ่นให้เขา เพื่อไม่ให้เขารู้สึกขาดอะไรในชีวิต และเพื่อชดเชยสิ่งที่พวกเขาได้ทำพลาด กับแม่ของเขา ซึ่งหลังจากวันนั้น ผมก็ได้ย้ายไปเรียนต่อต่างประเทศ จนวันหนึ่ง วันที่พ่อแม่ผมเสียชีวิตไป ผมจึงได้กลับมา แล้วผมก็รับเขาเป็นลูกบุญธรรม ตอนนั้นเขาอายุได้สิบขวบพอดี และจนถึงตอนนี้ เขาก็กลายเป็นเตวิท ลูกชายที่ผมรักมากที่สุดในชีวิตครับ คำพูดของเตชินทำให้ผู้เป็นลูกชายอย่างเตวิทหันมาสบตาผู้เป็นพ่อด้วยดวงตาแดงก่ำ ก่อนที่เขาจะยื่นมือไปจับมือของเตชินไว้ แล้วเผยยิ้มกว้างส่งไปให้ผู้เป็นพ่อ ซึ่งภาพนั้นสร้างความประทับใจให้กับทุกคนเป็นอย่างมาก โดยเฉพาะยานินและนิษฐาที่นั่งร้องไห้ออกมาอย่างห้ามไม่ได้ ด้านชวิตก็รีบเหลือบตาขึ้นมองบน พร้อมกระพริบตาที เพื่อไล่น้ำตาไม่ให้ไหลออกมา เอาล่ะ ฉันก็พอจะเข้าใจละ และฉันก็หวังว่านายจะรัก และดูแลลูกสาวของฉัน ให้ดีที่สุด เหมือนที่นายได้รับปากฉันไว้นะ ฝากนิษฐาด้วย น้ำเสียงอ่อนเอ่ยขึ้น พร้อมกับมือเหี่ยว วางแปะลงบนศีรษะของเตชิน และนิษฐาสลับกัน ส่วนไอ้เด็กกระล่อนคนนั้น ฉันจะรับไว้พิจารณาก็แล้วกัน ชวิตเอ่ยขึ้นอย่างหยอกเย้า พร้อมเสหน้ามองไปทางอื่น เดี๋ยวผมจะทำให้ตัวเอง กลายเป็นหลานรักที่คุณตาหลงจนโงหัวไม่ขึ้นเลย ทุกคนต่างหัวเราะร่วนออกมา ด้านนิษฐาก็ยื่นมือขึ้นไปเช็ดน้ำตาให้กับเตวิท พลางลูบศีรษะของเขาเบาๆอย่างห่วงใย หกเดือนผ่านไป น้องเต้คะ ตื่นมาทานข้าวได้แล้วค่ะ ไหนบอกวันนี้จะไปเรียนพร้อมณฐาไม่ใช่หรอ นิษฐาเขย่าร่างของคนที่นอนขดตัวอยู่ในผ้าห่ม นานเกือบห้านาทีแล้ว แต่ก็ไม่มีทีท่าว่าเจ้าของร่างสูงจะลุกแต่อย่างใด โธ่ ณฐาครับ อย่าเรียกน้องได้ไหม มันดูน่ารักเกินไป เสียงงัวเงียเอ่ยขึ้น ด้วยน้ำเสียงที่ฟังดูออดอ้อน งั้นก็เรียกเฉพาะตอนที่อยู่บ้าน เวลาออกไปข้างนอก เรียกชื่อแทนดีไหมคะ ชายหนุ่มพยักหน้ารับช้าๆ ก่อนจะยันตัวลุกขึ้น เดินไปอาบน้ำ และหลังจากที่ปลุกลูกชายเสร็จ เธอก็ต้องเดินเข้าไปปลุกผู้เป็นพ่อต่อ เพราะเมื่อคืนกว่าจะได้นอน ก็ปาไปเกือบตีห้าแล้ว เนื่องจากเตชินยอมที่จะวางมือจากธุรกิจที่เสี่ยงอันตรายต่อชีวิตของคนที่เขารักทั้งหมดแล้ว แต่ธุรกิจคาสิโนหรืออื่นๆ ที่ถูกกฎหมายที่อยู่ต่างประเทศ ก็ยังคงเดินหน้าต่อไป ส่วนธุรกิจอื่นๆที่ต้องปิดตัวลงนั้น ต้องมีการจัดการเคลียร์ทุกอย่างให้เรียบร้อย เพื่อที่จะได้เริ่มต้นใหม่ที่มั่นคงและปลอดภัยกว่าเดิม เตชินและนิษฐาแต่งงานอยู่กินกันมาได้ราวสี่เดือนแล้ว ซึ่งงานแต่งของทั้งคู่ถูกจัดขึ้นอย่างใหญ่โต สมฐานะของทั้งสองครอบครัว ซึ่งได้มีแขกมากมายเข้ามาร่วมยินดี รวมถึงครอบครัวของทวยเทพด้วยเช่นกัน ที่เดินทางมาร่วมงานนี้โดยเฉพาะ เพื่อมาขอโทษกับเรื่องราวที่ผู้เป็นสามีของเธอได้ทำไว้ ซึ่งทำให้ต่างฝ่ายต่างสบายใจต่อกันมากขึ้น คุณคะ ลุกไปอาบน้ำ แล้วก็ลงไปทานข้าวกันค่ะ วันนี้ฉันมีสอนเช้านะ อืม เตรียมไว้เลย เดี๋ยวลงไปหาทานเอง ใบหน้าหล่อเหลาที่เต็มไปด้วยความเหนื่อย โผล่พ้นผ้าห่มออกมาโดยที่ตายังปิดอยู่ แต่แขนแกร่งกลับอ้าออกกว้าง เพื่อให้เธอเข้าไปสวมกอด นิถามองภาพนั้น พลางส่ายหน้าด้วยความเอ็นดู ก่อนจะล้มตัวลงไปกอดชายหนุ่ม ที่ยังคงนอนไม่ไหวติงอยู่บนเตียง นิถาเลื่อนปากไปกอดจูบที่ปากหนาหนึ่งที ก่อนจะผละตัวออก ฉันลงไปก่อนนะคะ เตชินพยักหน้ารับ แล้วดึงผ้าห่มขึ้นมาคลุมกายอีกครั้ง ส่วนนิษฐาก็เดินออกจากห้องลงมานั่งเตรียมอาหารเช้ารอเตวิทต่อ หลังจากทานข้าวเช้าเสร็จ นิถาและเตวิทก็ออกจากบ้าน มุ่งหน้าไปมหาวิทยาลัยทันที โดยเตวิทอาสาขับรถให้ เนื่องจากน้าสาวรู้สึกเวียนหัวเล็กน้อย ผมมีเรียนแค่ช่วงเช้า ยังไงน้าถาจะกลับบ้าน ก็โทรหาผมเลยนะครับ นิถาพยักหน้ารับ ก่อนจะเดินแยกย้ายกันไป คนหนึ่งไปเรียน ส่วนอีกคนก็ไปสอน ตลอดทั้งวัน นิถามีอาการวิงเวียนจนแทบจะสอนไม่ไหว แต่พอได้พักผ่อนก็เริ่มมีอาการดีขึ้น ซึ่งเธอก็คิดเพียงว่า คงเป็นเพราะเธออยู่ช่วยงานสามีจนดึกดื่น ทำให้พักผ่อนไม่เพียงพอ ส่งผลให้วันนี้เธอรู้สึกเหมือนไม่สบายทั้งวัน หลังจากที่นิถากลับมาจากมหาวิทยาลัย ก็ขึ้นไปหลับยาวที่ห้องนอนทันที ด้านเตชินก็ย้ายตัวเองมายังห้องทำงานอีกครั้ง และไม่นานอานนท์ก็เดินเข้ามา นายครับ คาสิโนถูกลอบวางเพลิงครับ แต่ควบคุมสถานการณ์ไว้ได้ ทำให้ไม่เสียหายอะไรมากครับ รู้ตัวคนทำหรือเปล่า เพื่อนรักสมัยเรียนของนายทวยเทพครับ คนนี้เขาย้ายไปทำธุรกิจอยู่ต่างประเทศ และเมื่อช่วงต้นเดือนที่ผ่านมา เขาได้เดินทางมาไทย เพื่อมาเยี่ยมนายทวยเทพครับ ส่งคนไปจับตาดูความเคลื่อนไหวของมัน ถ้ามันล้ำเส้นเมื่อไหร่ จัดการได้เลย อย่าให้มันเข้ามายุ่งวุ่นวายกับครอบครัวของฉันได้ ฉันไม่อยากให้ถาต้องเป็นกังวล อานนท์พยักหน้ารับ แล้วหมุนตัวเดินออกไปทันที เตชินจึงคว้าโทรศัพท์มือถือขึ้นมาต่อสายหาผู้เป็นลูกชายต่อ ว่าไงครับพ่อ อยู่ไหน ผับครับ พ่อมีอะไรหรือเปล่า ระวังตัวด้วย คนของทวยเทพมีการเคลื่อนไหวแล้ว ครับ พ่อไม่ต้องเป็นห่วง เตชินจึงกดวางสายไป ก่อนจะตัดสินใจลุกเดินออกไปยังห้องนอนส่วนตัว ที่มีภรรยานอนหลับตาพริ้มอยู่บนเตียงกว้าง ชายหนุ่มยืนมองภาพนั้นด้วยสายตาทอประกาย เพราะตั้งแต่เกิดมา เขาไม่เคยรู้สึกรัก และอยากดูแล ทนุถนอมใครเท่าเธอมาก่อน ยืนยิ้มอะไรอยู่คนเดียวคะ ตื่นนานแล้วเหรอ สักพักแล้วค่ะ เตชินเดินเข้าไปนั่งที่เตียงทันที ซึ่งหญิงสาวก็ยันตัวลุกขึ้นนั่งเช่นกัน ทำไมวันนี้หลับนานจัง นั่นน่ะสิคะ คงจะเป็นเพราะพักผ่อนน้อยมั้ง แน่ใจนะ ไปให้หมอตรวจดูหน่อยดีไหม มือหนายกขึ้นมาปัดปลอยผมให้เธอ ไว้พรุ่งนี้ก็แล้วกันค่ะ เพราะฉันก็รู้สึกแปลกๆอยู่เหมือนกัน ไม่รู้ว่าสิ่งที่ฉันคิดมันจะถูกหรือเปล่า เธอคิดอะไร บอกฉันได้ไหม ฉันคิดว่าฉันท้องค่ะ มือหนาที่ปัดปอยผมอยู่ชะงักไปทันที จริงเหรอ มีอาการยังไง ถึงได้คิดอย่างนั้น พอดีว่าประจำเดือนฉันขาดมาสองเดือนแล้วอะค่ะ ใบหน้าหล่อเหลา ค่อยๆเผยยิ้มกว้าง ก่อนจะรั้งเธอเข้ามากอดแนบอก พร้อมพรมจูบที่ลาดไหล่ของเธออย่างรักใคร่ ขอให้เป็นจริงอย่างที่เธอคิด ถ้าเป็นเช่นนั้น เจ้าเต้คงจะดีใจมากแน่ๆ ทั้งสองต่างยิ้มกว้างออกมาอย่างมีความหวัง ด้านเตชินที่เมื่อนึกถึงตัวเองที่ต้องมาเลี้ยงลูกตั้งแต่ตัวเล็กๆ ก็ทำให้เขายิ้มกว้างออกมาอย่างตื่นเต้น เพราะตอนที่เตวิทเป็นเด็กนั้น เขาได้ดูแลลูก ก็ตอนที่เตวิทอายุได้สิบขวบแล้ว สองวันผ่านไป บนโต๊ะอาหารภายในบ้านหลังใหญ่ มีเสียงพูดคุยหัวเราะกันอย่างสนุกสนาน ระหว่างเตวิทและนิษฐา โดยมีเตชินนั่งฟังเงียบๆ จะหลุดขำออกมาบ้าง ในบางช่วงบางตอน ซึ่งหลังกลับจากโรงพยาบาล ก็ผ่านมาสองวันแล้ว ที่เตชินและนิษฐาได้รับข่าวดีจากคุณหมอ โดยที่นิษฐาได้บอกเรื่องน่ายินดีนี้ ให้กับครอบครัวเธอฟังเป็นอันดับแรก ก่อนจะเหลือคนสุดท้ายที่กำลังนั่งอยู่ตรงหน้าเธอ พ่อมีเรื่องสำคัญจะบอกแก เตชินพูดขึ้นด้วยน้ำเสียงนิ่งๆ ขณะที่ลูกชายกำลังหัวเราะสนุกสนาน เรื่องอะไรครับ เตชินจึงหันไปสบตากับภรรยา ซึ่งสร้างความแปลกใจให้กับเตวิทเข้าไปใหญ่ คือ น้ากำลังจะมีน้องค่ะ น้าท้องแล้ว ดวงตาคมเบิกกว้างด้วยความตกใจ พลางมองหน้าผู้เป็นพ่อสลับกับแม่เลี้ยงของเขา มือหนาทั้งสองข้างยกขึ้นมาลูบที่ศีรษะตัวเองเบาๆ แกกำลังจะมีน้องเหรอ พ่อพูดจริงใช่ไหม พ่อไม่ได้โกหกผมแน่นะ ฉันเป็นเพื่อนเล่นแกเหรอ สิ้นเสียงผู้เป็นพ่อ ชายหนุ่มก็เด้งตัวออกจากเก้าอี้ทันที ก่อนจะรีบวิ่งออกไปหน้าบ้านด้วยความตื่นเต้น พี่นนท์ พี่นนท์ พี่นนท์โว้ย ผมกำลังจะมีน้อง ผมจะมีน้องแล้วโว้ย เสียงตะโกนดังลั่นอยู่บริเวณหน้าบ้าน สร้างความแตกตื่นให้กับเหล่าแม่บ้าน และกาดไม่น้อย และเมื่อทุกคนได้รับรู้เรื่องน่ายินดีนี้ ก็ต่างเผยยิ้มกว้างออกมา พร้อมกับเสียงเฮดังขึ้นตามมาทันที นิถาจึงหันไปส่งยิ้มให้กับผู้เป็นสามี เตชินจึงยื่นมือมากุมมือเล็กเอาไว้ ก่อนจะลงมือทานข้าวต่อ โดยปล่อยให้ลูกชายคุยโม้กับเหล่าแม่บ้านและกาดต่อ จนกว่าเขาจะพอใจ สี่ปีผ่านไป ไปเล่นที่ไหนมา ถึงได้ตัวเปียกแบบนี้ ถ้าพ่อเห็นหนูโดนดุแน่เลย รีบขึ้นไปอาบน้ำเลยค่ะ นิถายืนพูดกับลูกสาว ที่เนื้อตัวเปียกโชก ตั้งแต่ศีรษะจรดปลายเท้า ซึ่งเด็กหญิงตัวเล็กก็พยักหน้ารับอย่างรู้ความ ไม่ต้องรีบ เพราะพ่อเห็นแล้ว เตชิน ที่ยืนอยู่ทางด้านหลังนานแล้วก็เอ่ยขึ้น ซึ่งทำเอาลูกสาวตัวน้อยอย่างนิรินวัยสามขวบปลายๆ สะดุ้งตัวโยงด้วยความตกใจ ก่อนจะเอียงศีรษะไปมองทางด้านหลังผู้เป็นแม่ แล้วเผยยิ้มกว้างออกมาอย่างน่าเอ็นดู ไม่ต้องมายิ้ม ไปทำอะไรมา ทำไมตัวเปียก หนูไปช่วยพี่เต้รดน้ำต้นไม้ค่ะ รดต้นไม้หรือรดตัวเองกันแน่ เตวิท แกพาน้องรดน้ำต้นไม้ยังไง น้องถึงได้เปียกเหมือนลูกหมาตกน้ำแบบนี้ เตชินตะโกนถามลูกชายที่อยู่สวนหน้าบ้าน ซึ่งเตวิทที่เมื่อได้ยินเสียงของผู้เป็นพ่อ ก็รีบโผล่หน้าออกมา พร้อมกับเสียงหัวเราะร่วน ก็ไอ้หมวยมันบอกอยากเห็นน้ำพุนี่พ่อ ผมก็เลยสาธิตให้น้องดูเฉยๆ เดี๋ยวจะโดนนะ ถ้าน้องป่วยขึ้นมาแล้วน่าดู ไม่เป็นไรหรอก ใช่ไหมหมวย เพราะเรามันเลือดนักสู้ เตวิทพูดขึ้นเสียงดัง พร้อมขยิบตาส่งให้เด็กหญิงตัวเล็ก ด้านนิรินก็รีบขยิบตากลับไปให้พี่ชายทันที ซึ่งผู้เป็นพ่อแม่ก็ได้แต่ส่ายหน้าไปมาให้กับความซนที่ได้มาจากผู้เป็นพี่เต็มๆ พอกันทั้งพี่ทั้งน้อง ไปเลย นิริน ขึ้นไปอาบน้ำกับแม่เลย เดี๋ยวจะไม่สบายเอา ก่อนที่นิรินจะเดินตามผู้เป็นแม่ไป เด็กหญิงก็กระตุกมือผู้เป็นพ่อเบาๆ พร้อมกวักมือเรียกให้นั่งลงตรงหน้าเธอ ก่อนจะโน้มหน้าเข้าไปหอมแก้มผู้เป็นพ่อทั้งสองข้าง นิรินรักคุณพ่อค่ะ พูดจบ เด็กหญิงตัวน้อยก็เดินเข้าไปจับมือผู้เป็นแม่ แล้วเดินขึ้นบ้านไปทันที ด้านเตชินก็ได้แต่ยิ้มบางอย่างเอ็นดูเธอ โดยมองตามหลังแม่ลูกไปจนลับสายตา พลางคิดว่าถ้าหากมีเหตุการณ์ไม่คาดฝันบางอย่างเกิดขึ้นกับครอบครัวของเขา เขาคงจะทนไม่ไหวแน่ เขาก็ได้แต่ภาวนาให้เรื่องทุกอย่างจบลงที่รุ่นของเขา อย่าได้ลากยาวมาจนถึงรุ่นลูกของเขาเลย และเมื่อหันไปมองผู้เป็นลูกชาย ที่ยืนรดน้ำต้นไม้อยู่ ก็ได้แต่ภาวนาอีกครั้ง ว่าขอให้เขาประสบความสำเร็จในหน้าที่การงานและมีชีวิตที่ดี ขออย่าให้เรื่องที่เขากังวลมาตลอดเกิดขึ้นอีกเลย เพราะถ้าหากเป็นเช่นนั้น เดวิดก็คงมีเส้นทางชีวิต ไม่ต่างจากเขาแน่นอน จบบริบูรณ์